Collect Rare or better items at Spaghetti Grotto เพื่อนๆจะต้องไปเก็บไอเทมระดับสีฟ้าขึ้นไปที่เมือง Spaghetti Grotto นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองใหม่ที่อัปเดตมาเป็นเมืองที่มีบอสเป็น Eminem นะคะ ในซีซั่น OG นี้ก็จะได้เจอบอสที่เป็นแรปเปอร์ถึง 2 คนด้วยกันก็ Snoop Dogg เขาจะอยู่ที่กลางเมืองเลยนะคะ กลางเกาะส่วน Spaghetti Grotto เนี่ยก็จะมี Eminem เป็นบอสนั่นเอง เราไปเก็บสีอะไรได้บ้างก็จะเป็นฟ้า ม่วง ส้ม ทอง แล้วก็สี Mythic และ Exotic นะคะ แต่ว่าต้องมาเก็บที่นี่นะ ทางเข้าเมืองจะมีอยู่ 3 ทางนะคะ ก็จะเป็นปล่องลมอันนี้ แล้วก็เป็นวงกลมรูใหญ่ๆที่เฮลิคอปเตอร์สามารถขึ้นลงได้ แล้วก็ด้านหน้าเมืองก็จะเป็นการเดินเข้าว่ายน้ำเข้ามาได้ธรรมดาเลย ตรงปล่องลมท่อลมนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ เข้าได้ 2 จุดนะคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมลองบินไปที่ล่างสุดก็ได้ ก็เข้าได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นจุดที่อยู่กลางๆท่อค่ะ น่าจะเป็นชั้นของเมืองมั้ง เนี่ยค่ะ มาแล้วก็มองหาไอเทมเลยค่ะ ดูตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปนะคะ ใส่เจอแล้ว 1 ทางด้านซ้าย อันนี้เป็นปืนพกนั่นเอง แล้วก็เจอกล่องแต่ว่ากลัวไอตัวป้อมปืนนะคะ เลยไม่กล้าที่จะเปิดกล่องนะคะ ทีนี้เราได้ไอเทมมาแล้วทำยังไง เจออันเดียวเนี่ย เพื่อนๆสามารถเจอแล้วก็ drop ได้นะคะ แล้วก็เก็บใหม่ มันจะนับให้ด้วย ดูนะ เห็นไหมคะ มันขึ้นว่า 2/3 พอใส่โยนอีกทีแล้วเก็บมันก็ผ่าน quest แล้วค่ะ แปลว่าเจออันเดียวสามารถควรทำได้เลยนะคะ Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code และเบอร์นี้ ใช้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ